สามราศีมั่นคง ร่ำรวย ดวงเฮงทั้งปี ดวงดีทุกด้าน จับตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตาม คำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สามราศีสุดปังทั้งปี ได้แก่ ราศีพิจิก ติดอันดับราศีแห่งความมั่นคั่งร่ำรวยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มากที่สุด ถ้าเน้นเรื่องเงิน ราศีพิจิกเป็นราศีที่การเงินดี มีเงินทองมากองตรงหน้า หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง พิจิกบางคนดาวมฤตยูเข้า มีปัญหาเรื่อง partner หุ้นส่วนคู่สัญญาวุ่นวายไปหมด แต่พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชีวิตดีขึ้น มีดวงดาวเข้ามาช่วยในทางโหราศาสตร์ คือดาวพฤหัสจะพลิกฟื้นชีวิต ราศีพิจิกจะเป็นดวงดาวที่เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว เงินปังความรักมา ราศีพิจิกมีคู่ยาก โดยพื้นฐานแต่คนที่ใช่จะเข้ามา ถ้าคบคบอยู่ก็อาจได้แต่งงาน แต่ถ้าโสดก็มีคนใหม่ ได้เรียนรู้ ทำความรู้จักกัน ราศีเมษ ราหูออกไปแล้วแถมมีดาวพฤหัสเข้ามาซึ่งเป็นดาวที่ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสก็ยังอยู่กับชาวราศีเมษถึงจะมีการเคลื่อนย้ายหลัง สามสิบ เมษายน ย้ายไปอยู่เรือนการเงิน หมายถึงความก้าวหน้าในเชิงการเงินจะก้าวหน้ามากขึ้น ก่อนหน้านี้ราหูออกก็จริงแต่ชีวิตยังไม่ค่อยดี เพราะดาวพฤหัสยังเดินไม่ปกติชาวราศีเมษไม่ต้องรอเดือนเมษายน เพราะเดือนมกราคมปุ๊บ พฤหัสเดินหน้าส่งผลให้ชาวราศีเมษมีทิศทางที่ชัดเจนในชีวิต อยากทำอะไรได้อะไร อยากเริ่มอะไรให้เริ่ม ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเติบโตในเรื่องการเงิน ชีวิตจะมีสวัสดิการดีขึ้น มีโอกาสในเชิงรายได้มากขึ้น มีความก้าวหน้าเรื่องการเงินที่ดีมากขึ้นอุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นก็จะหมดไป ราศีพฤษภ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหตุการณ์พลิกจากร้ายกลายเป็นดี หลัง สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงดาวที่ดีที่สุดจะสถิตเข้าราศีพฤษภ และอยู่กับราศีพฤษภไปอีก สิบสอง เดือน ใครราศีพฤษภ ดาวพฤหัสคือโชคลาภราศีพฤษภ ส่งผลให้โชคลาภการเงินปัง ผู้ใหญ่เมตตา ถ้านับในภาพรวม พฤษภจะรวมทั้งงานเงิน ความรัก สุขภาพ แต่สุขภาพฝากนิดเดียว คนกินอิ่มนอนหลับ ราศีที่จะน้ำหนักเพิ่มมากที่สุด คือราศีพฤษภ เพราะสบายย้ำว่าดวงคุณดีมาก คุณมีโอกาสเข้ามามากขึ้น แต่คนจะประสบความสำเร็จ หนึ่ง ต้องมีประสบการณ์ มีความรู้ ถ้าคุณได้โอกาสมาโดยไม่มีความรู้ มันจะกลายเป็นโอกาสร้าย มันไม่ใช่โอกาสดี ฉะนั้นใครเกิดราศีพฤษภเร่งศึกษาหาความรู้ เติมสติปัญญา เมื่อฟ้าเปิดปุ๊บ คุณจะกลายเป็นคนเก่งและเฮง ความสำเร็จรอคุณอยู่ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ